ท่าน ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายวิสุทธิ์
เชิญ
ไชยณรุณ
ครับท่านวิสุทธิ์เชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมก็เข้าใจอยู่ที่ท่านรัฐมนตรีติดภารกิจ แต่มันก็เป็นเรื่องเรื่องด่วนเขาพูดสักนิดหนึ่งนะบ้านท่านประธานก็มียาง ท่านลงพื้นที่ชาวบ้านก็ต้องต่อว่าท่านเหมือนกัน พวกผมเนี่ยรอ รอให้สภาเปิดนะครับ การที่สสจะไปก้าวก่ายฝ่ายบริหารหรือหน่วยราชการเนี่ย ก็จะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญอีก พวกผมประชุมพรรคกันรับฟังจาก ผู้สมัครสส พรรคเพื่อไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครจากภาคใต้หลายๆภาคนั่งคุยกันตลอดว่า มันเป็นเรื่องผิดปกติในขณะนี้นะท่านประธานท่านฟังนิดนะครับขอนิดเดียว
ให้
ยางเนี่ยปกติมันจะขึ้นตามราคาปิโตรเลียม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่าน เอ่อเอาเป็นว่าผมให้เวลาท่านได้นำเสนอเห็นว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนและจำเป็น
ใช่ใช่ใช่
ให้เวลาท่าน
ครับ
แต่ไม่ต้องยาวนักนะครับ
ถ้าไม่ให้ได้พูดเดี๋ยว
ครับ
ชาวสวนยางบ้านท่านโกรธนะ
เชิญครับ
<coughs> เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่ารอสภาเปิดเนี่ยก็อยากนำปัญหานี้มาสู่สภา เพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนปกติถ้าปิโตรเลียมมีราคาเนี่ยในอดีต ยางก็จะมีราคา ในยุคก่อนที่พวกผมเป็นรัฐบาลนะครับเฉลี่ยเจ็ด เจ็ดสิบแปดบาท แต่ตั้งแต่รัฐบาลนี้ขึ้นมามันเฉลี่ยอยู่สี่สิบกว่าบาทมันหายไปเยอะท่านครับเดือนหนึ่งเนี่ย ชาวสวนยางเสียหายไปหลายพันล้านนะครับ สี่ปีนี่เสียหายเกินแสนล้านนะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องมาพูดเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าก็ได้แต่ต้องรีบในขณะที่รีบเนี่ยท่านต้องสั่งการไปยังการยางแห่งประเทศไทย ประสานหน่วยงานต่างๆให้ดูแลอย่าให้ตกต่ำไปกว่านี้ ลำบากครับบ้านผมเหลือสิบห้าบาทนะครับกิโลนึงยางก้อนถ้วย สาหัสกันทุกที่นะครับปุ๋ยก็แพงค่าใช้จ่ายก็ลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็ต้องต้องเร่งรัดในขณะที่ไม่มาตอบเนี่ยไม่เป็นไร แต่สั่งการได้ครับรัฐมนตรีสามารถสั่งการได้นายกรัฐมนตรีสั่งการได้ อย่านิ่งเฉยครับทำให้ยางมันมีราคาเพื่อพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเขาอยู่ได้ ไปงั้นลำบากกันไปหมดทุกยากลำบากทุกอย่างขึ้นไปหมด ขอให้ได้พิจารณาอย่างเร่งด่วนนะครับผมยอมได้ครับอาทิตย์หน้าผมจะมาอีกครั้งนึงครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ